โครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลอยากจะให้ใช้จ่ายผ่านซุปเปอร์แอป แล้วซุปเปอร์แอปคืออะไร ทำไมต้องใช้ผ่านซุปเปอร์แอป คลิปนี้มีคำตอบ ซุปเปอร์แอปคือแอปพลิเคชันขนาดใหญ่ที่รวมบริการต่างๆ เข้าไว้ในที่เดียว ให้บริการหลากหลายด้านของชีวิต เช่น บริการด้านการเงิน ด้านการขนส่ง ด้านการอาหาร ด้านสุขภาพ ด้านการท่องเที่ยว หรือด้านอีคอมเมิร์ซเป็นต้น ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมากมาย นอกจากนี้ ซูเปอร์แอปยังช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อกับผู้คนและข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ตัวอย่างแอปพลิเคชันที่นิยมในประเทศจีนก็คือ WeChat ส่วนที่นิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งไทย นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ ข้อดีของ Super App คือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัว ช่วยให้ผู้ใช้งานเข้าถึงบริการต่าง ๆ ได้อย่างง่ายดาย ช่วยให้ผู้ใช้งานประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ช่วยให้ผู้ใช้งานมีข้อมูลและตัวเลือกมากขึ้น ซูเปอร์แอปกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลกเนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ต้องการความสะดวกสบายและง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น ซูเปอร์แอปจึงตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ซูเปอร์แอปของรัฐบาลขณะนี้ยังพัฒนาไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นที่เห็นกันในโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้ทั้งหมดคือของปลอม ฝากระวังกันด้วยนะครับ